สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มื้อนี้บ่าวธงสิพาเขามาเบิ่ง ต้นพุทรา ตัวอย่างต้นพุทราต้นที่มันโดนพวกเชื้อราน้ำค้างราสนิมครับ ว่าลักษณะมันสิเป็นจั่งใด เฮาสิสังเกตจั่งใดเฮาค่อยสิ หายาเชื้อรามา ฉีดพ่นเพื่อป้องกันบ่ให้มันลุกลามครับ เพราะว่าในเมื่อมันลุกลามปุ๊บ มันนี่มีผลต่อการออกดอกออกหน่วยครับพี่น้อง มันนี่มีผลต่อการออกดอกออกหน่วย มาพงท่าไปเบิ่งเลยครับเด้อ อันนี้คือลักษณะของ ต้นที่เป็นเชื้อราเหรอครับพี่น้องเนี่ย พี่น้องสังเกตบ้างไหมครับ ใบมันสิออก มองมองดอกครับมันเป็นเขียวเขียวแบบบ่สดชื่นครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ สิออกเป็น สนิมสนิมดอก นี่แหละเขาเอิ้นราสนิมครับพี่น้อง เป็นราสนิม กระเป๋าท่งกับสิพ่น ยาเชื้อรานะครับตัวนี้สิคุ้มทั้งราสนิมราน้ำค้าง ทั้ง อ่าแอนแทคโนดครับพี่น้องแอนแทคโนด สิคุ้ม ทั้งรักษาทั้งป้องกันครับ สิซอยเดือดครับ วิธีสังเกตกะนี่แหละเขาเขาสังเกตสิล่ะพี่น้อง ลักษณะต้นมันสีออกแปลกๆดอก ถามว่าขันเฮา บ่ฉีดยาป้องกันมันสิเป็นหน่วยบ่ เป็นคือกันครับพี่น้องเป็นคือกันแต่มันสิบ่สมบูรณ์ครับ ดอกมันสิลีบมันสินี่มันสิติดหน่วยบ่ค่อยหลายครับนี่แหละให้พี่น้องสังเกตเบิ่งครับ สังเกตเบิ่งโรคภัยมันครับ เนี่ย นี่แหละครับลักษณะนี่ครับพี่น้อง ลักษณะกับประมาณนี้แหละครับ ต้นเป็นกับต้นบ่เป็นก็สิต่างกันนะครับพี่น้องนี่ อันนี้คือต้นบ่เป็นครับ ต้นบ่เป็นนี่ มันสิเขียวสดชื่นต่างกันครับพี่น้องนี่ เขียวสดชื่นต่างกัน นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ไก่เฮาสังเกตบ้างครับสังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งเวลาเขาสวนสังเกตเรื่อยๆครับ ลักษณะใบใต้ใบมันมีหยังบ่ เนี่ยในเมื่อหน้าใบเขียวงาม สมบูรณ์มันได้กินฮอร์โมนกินปุ๋ยแล้วเขาก็ต้องมาเบิ่งหลังใบครับหลังใบ หลังใบ อ่าขาวสะอาดดีบ่ มีเพลี้ยมีแมงมีใบมีดำหยังบ่ กระทางที่ดีกะ เป็นว่าเป็นกระสร้างครับเขาต้องป้องกันไว้จักสองเทียครับพี่น้อง ป้องกันเชื้อราจักสองเทีย ยาเชื้อราก็มีหลายยี่ห้อหลายบริษัทครับพี่น้อง หลายยี่ห้อหลายบริษัท เขาต้องเรียกใส่ให้มัน เหมาะสมครับเหมาะสม แล้วก็ มีประสิทธิภาพครับ ผู้ใดอยากรู้ว่า ใส่ยี่ห้อใดดีมีประสิทธิภาพ ก็โทรมาสอบถามมาโทรเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับ เดี๋ยววันนี้สิพาไป เตรียมยา ก่อนฉีดพ่นนะครับพี่น้องมาดู การเตรียมฉีดพ่นการ ใส่ถังแบตเตอรี่ครับสั่งแบตเตอรี่ยี่สิบลิตรครับบ่าวธงใส่ อันนี้บ่าวธงได้ผสมแล้วครับ ผสมแล้ว นี่ครับผม ถังยี่สิบลิตร หนึ่งซีซีต่อหนึ่งลิตรครับ หนึ่งซีซีต่อหนึ่งลิตรพี่น้อง กาการใส่ บ่าวธงก็มี สารจับใบนะครับสารจับใบ แล้วก็ ยาเชื้อราครับยาเชื้อรา อันนี้บ่าวธงใส่ถังยี่สิบลิตรก็ใส่สองช้อน สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร สองช้อนกับ ช้อนแกงเท่านี่แหละพี่น้อง สองแกงนี่บ่าวธงล่องตวงเบิ่ง ใส่สลิงซีซีดูดเบิ่งกับสิบซีซีก็เต็มช้อนพอดีครับ กับยี่สิบซีซีกับสองช้อนครับพี่น้อง บัดนี้เอาสิพาพี่น้องไปฉีดเบิ่งเด้อการฉีดก็ให้เฮาฉีดห่างจาก ดอกมันประมาณจักอ่าฟุตหนึ่งครับพี่น้อง ยานี่เป็นยาสูตรเย็นครับยาสูตรเย็น ยาสูตรเย็นสามารถ <coughs> ฉีดผ่าดอกได้เลยครับ ก็อยากให้ดีเฮาก็ต้องป้องกันไว้ก่อนแต่ถ้ามันได้เป็นแล้วเฮาก็ฉีด เจ็ดมือเที่ยครับพี่น้องเจ็ดมือเที่ยติดต่อกันสองเที่ยแล้วค่อยมาประเมิน อ่าอาการนี่มึงเที่ยครับ เอาบัดนี้สิพาพี่น้องเข้าไปฉีดครับบัดนี้ การฉีดพ่นก็ให้เบิ่งทิศทางลมให้ดีนะครับพี่น้องเด้อฉีดเฮาให้อยู่เหนือลมครับ กาการพ่นเนี่ย ให้หูอยู่ห่างจากดอกประมาณฟุตหนึ่งครับฟุตหนึ่งหรือไม่บรรทัดหนึ่งครับพี่น้องนี่ การฉีดพ่นกันนี่นะครับนี่ นี่แหละครับ ฟุตหนึ่งฉีดให้ทั่วเลยครับพี่น้อง ฉีดในทั่วควรฉีดติดต่อกัน ครั้งละหนึ่งอาทิตย์ครับพี่น้องครั้งละหนึ่งอาทิตย์ เพื่อจะให้ได้ผลดี ห่างกันเจ็ดวันครับหรือหนึ่งอาทิตย์ครับพี่น้อง นี่แหละครับฉีดอาทิตย์ครับพี่น้อง ยาตัวนี้ได้ทั้ง ป้องกันและก็รักษา ป้องกันก็หมายถึงว่าสวนใดบ่ทันได้เป็นครับ เราสามารถฉีดป้องกันได้ แล้วก็สวนใดที่มันได้ เป็นแล้วเราก็ฉีดรักษาได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆให้เราสังเกตอากาศมึง เนี่ย จากต้นนี้เหลียงเอาให้มันเป็นอะไรพี่น้องนี่ มันเป็นแล้วนี่ ขันเขาปล่อยให้มันเป็นเขาบ่ รักษาเนี่ยดอกมูนี่มันจะรีบแห้งไปเลยนะครับพี่น้องเนี่ย ดอกมูนี่มันจะรีบแห้งไปเลยนี่ ไม่เป็นหน่วยมากกับหน่วยผสมบูรณ์ครับ ไม่เป็นหน่วยมากกับหน่วยผสมบูรณ์เนี่ยดอกเขาดอกอากลากอยู่นี่ ขันเขาปล่อยให้ไปมันจะเป็นหน่วยแค่แกนเป็น กระแดงอ่ะขายบ่ได้ครับ ขายบ่ได้เลย ต้องค่อยสังเกตมั้งครับพี่น้อง โรคงูนี่มันจะมากับฟ้ากับฝนครับ มันที่มีเทั้งเพลี้ยไฟไรแดง เทั้งแอนแทคโงดล่าสนิมล่าน้ำค้าง นี่แหละครับยาตัวนี้ครอบคลุมครับใส่ได้เบิดครับพี่น้อง นี่แหละการพ่นง่ายๆครับ ง่ายๆ ห่างจาก ดอกประมาณหนึ่งฟุต นี่แหละครับนี่ ต้นนี้ก็กำลังสิเป็น แต่ว่าถ้าได้ล่ามหลายดอกเอาบ่าวท่องฉีดป้องกันมาก่อน ทางมันนี่ต้นใหญ่บ่าวท่องกันไว้เด้อครับพี่น้องนี่ กันไว้แล้วสิบ่มีปัญหาที่เขียวงามเลยครับนี่ เขียวงามใบเหลี่ยมยบๆหน้าใบกระเขียวใต้ใบกระขาวครับ นี่คือกันไว้แล้วอันนี้เป็นแปลงน้อยปลูกไม้ บ่ได้กันบ่ได้ว่าหันมันก็เลยเป็นครับเอาบัดนี้เขากับมารักษาบัดนี้ ในเมื่อมันเป็นแล้ว การรักษาคือจังบ่าวท่องอธิบายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปทางพี่ป่ะนี่ นี่ต้นหนึ่งครับ ห่างฟุตหนึ่งครับพี่น้องห่างฟุตหนึ่งเนี่ยฉีดไปเลย ฉีดไปเลยครับนี่ นี่ฉีดยาเย็นครับฉีดได้ ตัวผึ่งตัว แมงขี้สูดว่าตายครับ แมงดีว่าตาย สามารถผสมเกสรได้เลยครับพี่น้องว่าตายครับ เอาคลิปนี้ไปคลิปสั้นๆครับพี่น้อง คลิปหน้ามาพอกันไหมว่าว่าท่งสิมีสาระดีๆยังมาสู่ฟังครับ อันนี้เป็นคลิปการ สังเกต ต้นพุทราของเฮาว่ามันเป็น โรคแนวใดเฮาสิใช้ยาได้ป้องกันครับพี่น้องเดี๋ยวคลิป หน้ามาพอกันไหมครับสวัสดีครับ